ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน อัปเดตล่าสุดนะครับในงานเทถนน นะครับตอนนี้ชาวบ้านก็พากันนั่งพักรอรถปูนนะครับ แบบขึ้นแบบนี้ขึ้นไปถึงตรงป้ายทางเข้านะครับนี่เขาจะโค้งจะต้องโค้งไปหาคอนกรีตที่อยู่ตรงนู้นนะครับนี่ป้ายถนนคอนกรีตอยู่ตรงต้นมะพร้าวพอดี ป้ายถนนคอนกรีตนะครับ นะตอนนี้ก็รอรถปูนอยู่นะครับรอรถปูนยังไม่มานะครับผมก็ไปดูแป้งร่ำแล้วก็ไปเก็บผ้านะครับไปเก็บผ้าที่จัดงานบวงสรวง นะครับผ้าที่ม้วนม้วนม้วนไว้ป้ากลัวฝนจะตกลงมาแล้วมันจะเปียกเสียหายโดนน้ำค้างอะไรเงี้ยมันจะจะใช้งานปีต่อไปไม่ได้ต้องไปซื้อใหม่ป้าเลยให้เก็บก่อนนะครับก็เลยวิ่งไปเก็บผ้าให้ป้า เก็บผ้าเสร็จแล้วก็เลยแวะมาดูที่หน้างาน เนี่ยครับลุงก็นั่งอยู่นู่นนะนะครับลุง นู่นนะครับลุง ลุงก็ไปรับน้องกลับมาแล้วก็มาดูที่นี่อีกเสื้อสีแดงๆนะครับนู่น เนี่ยลุง นะครับ ลุงนั่งอย่างนู้นพี่เหน่งพี่เหน่งก็มานะพี่เหน่ง นี่นี่นี่พี่เหน่งนี่นี่พี่เหน่ง นี่ครับพี่เหน่ง นะครับพี่เหน่ง นะครับนี่ส่วนกำนี่ส่วนชาวบ้านก็นั่งรอรถปูนอยู่ครับตอนนี้ นะครับ รอรถปูน นะครับรถปูนยังไม่มานะครับ รถปูนมานี่ก็จะเทต่อได้ นะครับ เพราะว่าพอพอเขาตีแบบไปหมดแล้วนี่ นี่ตีแบบไปหมดแล้วนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับขึงเอ็นตีแบบนี่อันนี้ไวเมดก็มาแล้ว นะครับ ไวเมดมาแต่ขาดแต่ปูน นะครับรอรถปูนอยู่ หลายคิวนะครับนี่ หลายสิบคิวเลย นะครับ แล้วรถปูนจะมีวิ่งอยู่สองคัน นะครับมาไล่ๆกันกับไล่ๆกัน รถปูนมานี่ก็เทก็จบเลย นะ เทรถปูนเสร็จนี่ก็ ถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็อาจจะค่ำๆนะครับ ดูค่ำๆก่อนว่าจะเทได้เท่าไหร่นะครับถ้าไม่ไม่เสร็จจริงก็พรุ่งนี้ค่อยต่ออีกอะไรเงี้ยก็ไม่เยอะ นะครับในงานเทปูน ก็ที่ เอฟ ซี แจ้งนะครับนะเห็นผู้ใหญ่เหมาแจ้งมานะครับว่าสี่ชั่วโมงยอดทะลุนะครับสี่ชั่วโมงยอดทะลุ สองแสน นะครับสี่ชั่วโมงยอดทะลุ สองแสน นะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ทางไปยังวัดดอนสวรรค์ นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางกว่าๆแล้วล่ะ นะครับเดินทางมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดินทางมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รอ รถปูนมาก็จะเทรวดเดียวเลยยาวเลย นะ นี่ครับโอ้ไฟนี่พ่อเอาไฟมาเพิ่มแล้วนะครับนะเพราะว่าน่าจะมืดค่ำเตรียมไฟฟ้าไว้
เฮ้ยพี่ได้เห็นบ่
นี่
มันมีแต่มองเสียบ
หัน
สปอตไลท์
ต้องใส่โซลาร์เซลล์
ใส่
นี่ครับ
ว้าพอเรียวพัฒมาผู้แห้งเรา
<laughs>
ไปเอาไฟ
ไปเอาไฟ
ธาตุไฟ
เอาไปเพื่อบอกไปเอาน้ำเต็มมาดิ
นี่ เตรียมฟงเตรียมไฟนะครับ เพราะว่าอาจจะเทมืดค่ำนะเพราะว่าพ่อพ่อเอ่อพ่อพ่อเขาเนี่ยก็อยากชาวบ้านก็อยากให้เสร็จวันนี้นะ นะชาวบ้านอ่ะพร้อมเพรียงอยากให้เสร็จวันนี้ แต่ก็ต้องดูว่า รถปูนนะครับรถปูนที่จะมาเนี่ยมาทันเอ่อจะมาจบจบถึงมืดค่ำเลยไหม นะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปดูว่ามันจะจดยังไง ถ้าออกมาจากทางวัด นะครับถ้าไล่จากทางวัดมา ถ้าไล่จากทางวัดมาเลยเนี่ยนะครับ มันจะมาตรงนี้ตรงนี้เป็นป้ายวัดดอนสวรรค์เห็นไหมครับ นี่ ตรงที่รถเสียบอยวิ่งมานะครับนี่มันจะมีถนนคอนกรีตอยู่ตรงนี้เขาก็จะโค้งลัดมานี่เลย นะครับ โอ้ มาครับหาหาครับหาหา <laughs> นี่มันจะมีถนนคอนกรีตอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับอันนั้นเป็นเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ที่พ่อที่เขาตั้งใจคือจะจะเทจะเทให้ถนนวัดดอนสวรรค์เนี่ยไปเชื่อมกับถนนคอนกรีตเส้นนั้นเห็นไหมครับขาวๆนะครับ มันจะเชื่อมเป็นเส้นเดียวกันเลย นะครับ ตอนนี้ตอนนี้งบที่เอ่อที่ เอฟ ซี ร่วมบุญมานะครับผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกร่วมบุญมาเนี่ย ตอนนี้ยอดทะลุแล้วรออย่างเดียวคือรอปูนนะครับนะรอปูนชาวบ้านนี่ก็พร้อมเพรียงรอกันเลย นะ นะว่าแต่รถปูนมาถึงเท่านั้นแหละครับ เทได้เลย นะเพราะว่าพอก็แต่คิดว่าวันเนี้ย
คนละคน
คิดว่าวันเนี้ยไม่น่าจะเสร็จ นะครับ คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะเสร็จเพราะว่าจะช้าที่รถปูน นะครับช้าที่รถปูนถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ก็จะเทอีกวันหนึ่งก็ อาจจะสมบูรณ์นะครับนะ แต่จริงๆอะพ่อก็อยากให้อยากชาวบ้านอยากให้มันเสร็จวันนี้แหละนะครับนะก็เอาใจช่วยนะครับ นะ อืมโอ้ มาแล้วครับ
หลายกิโลอยู่
นี่
หลายอยู่หลายอยู่
นะครับ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเจ้า
นะ
ในฮอดผงชูรสพร้อม
กี่เจ้าเนี่ย
ฮะ
เท่าเดียวเลย
เอามอบมอบมอบ
อันนี้เจ้าเดียวแสงว่าเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่นี่ผมไม่ได้รับโทรศัพท์อะไรสดอยู่ไหม
ไม่คลิป
เออ ถ้าไลฟ์สดจะผ่านไปยังช่องบ่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวฝากฝากไปยังช่องแอดชัยก็ได้
ครับ
อีแม่เพชรสมรชัยพรโทรหาลูกอยู่พุดาสองสายบ่ได้รับโทรมาจากอเมริกา
ป้า อ่า
สงสัยจะโทรมาประสานงานอยากได้เนื้อหมูนี่ล่ะ
ครับ
โทรมาอีกจักรอบนึงอีแม่เดี๋ยวนี้หากะตีห้าที่หกโมงเช้าแล้วนี่ถ้าเอสถ้าได้เบิ่งคลิปแอดชัยนี่โทรหาผมไม่แล้วสงสัยสิตื่นแล้วนี่โทรมาตั้งแต่ไรสุดตั้งแต่เที่ยงหมดอ่ะ
อ่ะ เพิ่นเพิ่นตื่นแล้ว โอ้ตั้งแต่เที่ยง
สองสายสปอผู้ใดโทรมาก็บ่รับจักคน
แม่ นะของแม่เพชรสมรเนาะ
ครับอีแม่เพชรสมร
ก็ให้แม่เพชรสมรรีบโทรมาหาเสียบอยด่วนเลย
อ่าครับผมโทรหาผมเลย
นะครับ
สองทุ่มก็ยังเอามาขายได้คือเก่าเด้อเนื้อหมูน่ะสองทุ่มยังโทรเอามาให้ขายได้คือเก่าแม่เพชรสมรชัยพร
ยังได้คือเก่า ครับ ครับ
อ่าโทรหาผมเด้อถ้าเด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วแอดชัยโทรมาอันที่โทรมาบ่ได้รับนี่
อ่า ครับ โทรมาบ่รับ
บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์อีแม่
อันนี้เป็นความผิดของเสียบอย
ความคิดของผมบ่ได้ขายหมูซ้ำ
เพิ่นเพิ่นมาเปิดเสียง
ลูกค้ารายใหญ่เลยเด้อนี่
<laughs> เออ
อ่าอีแม่ได้ยินคลิปเนี่ยโทษเลยเด้อ
รีบส่ง
อ่า
อ่า
มอบเลยบ่
นะครับแม่
มอบให้พ่อคุณก่อน
แม่ฝากถึงแม่เพชรสมรนะครับรีบโทรมาหาเสียบอยด่วนถ้าได้ดูคลิปนี้
พ่อคุณก็ได้ผู้ใหญ่บ้านคนแรกของจำปาดงเหนือเนาะ ให้ให้ให้
ครับผม
นะครับ
พ่อคุณเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนรับมอบแทน
อ่า
อ่าได้
ผู้ใหญ่เหมาเนาะ
ได้ได้
อัน
อ่
โอ้
นี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านคนแรกของจำปาดง
า
โอ้
เหนือค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนจำปาดงจะมีหนึ่งหมู่เนาะ
ครับ
ครับผม
จะมีหนึ่งหมู่บ้าน
อ่า
แล้วก็พอแยกมาเป็นสองหมู่บ้าน แล้วก็ผู้ใหญ่คุณแก้วกันหาเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของจำปา
ยกมา คนแรก
โอ
ดงค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะ อัน้นี้ก็ให้
อ่ะ
อ่าเป็น
ให้ผู้ใหญ่
อันนี้ผมให้เป็นตัวแทนเนาะ
ตัวแทน ครับ
อันนี้จาก เอฟ ซี ลุงพล เอฟซี
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ค่ะ
คุณ
อืม
คุณป้าคำพาอำเภอพังโคนครับผม
อ๋อค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณป้าคำ
อ๋อครับ
เอาขอบคุณมากๆขอบคุณ
พามาก ๆ นะคะ
ครับ
ครับผม
ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
มากๆ เสียบอยด้วยสะพานบุญ
ครับ
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มีกินมีใช้ตลอดไปตลอดชาตินะคะ ขอขอบค่ะ
เสียบอยสะพานบุญเด้อ
ค่ะ
ขอให้ได้ขึ้นสวรรค์นี่
ขอขอบคุณค่ะ
โอ้
ทางไปวัดดอนสวรรค์
อืม ทางไปวัดดอนสวรรค์ละ
<laughs> อ่าแถมอินาโมโตะ <laughs> หนึ่งซอง
<laughs>
ค่ะ
หนึ่งสอง
แถมให้ด้วยเนาะก็เห็นโทรมา
อืม
ค่ะ
อ่า ก็
ต้องขอขอบคุณลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ถ้าไม่มีลุงพลป้าแตน เอฟ ซี ทั่วโลกก็ไม่รู้จักจำปาดง
ใช่
ค่ะ
อ่า
ไม่มี
ทำให้ลุงพลป้าแตนมาอยู่จำปาดงก็เราก็มีอะไรเพิ่มเพิ่มขึ้นหลายอย่าง
ครับ
ครับ
มากมายค่ะ
โอ้ยก็ดีมาก
อืม
จะเป็นถนนเป็นหลาย
ครับผม
ๆ อย่างค่ะ
ครับ
ล่าสุดที่ที่จะฉลองก็คือหอระฆังค่ะ
หอระฆังโอ
อ๋อครับ
แล้ว
้
ผม
ก็เห็นหลวงตาบอกว่า
หอระฆังแล้วซุ้มประตูเดี๋ยวนี้
ค่ะ เห็นหลวงตาบอกว่า
จะทำซุ้ม
จะฉลองถนนไปด้วย
โอ้โฮทีเดียว
เออ
ค่ะ
เลย
ครับผม
ค่ะเสร็จด้วยกันต้อง
ครับ
อ่า
ขอขอบคุณค่ะขอบพระคุณ
คุณคุณนาที
ครับผม
เอฟซี
เนี่ยรับรับปากแล้วซุ้มประตูด้วย
ค่ะ
อ๋
โอ้ มีซุ้มประตู
จะทำผ้าป่าซุ้ม
อครับผม
ด้วย
ประตูครับ
อ่ะโอเค
นะครับ
ขอบพระคุณมากๆ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับเนาะ
โอ้โฮ นะ
เพื่อนจะทำผ้าป่า
เอา เดี๋ยว
มาละ
อืม
อันคนคนหลายบ่ครับ
อ่า รถปูนมา
คนงานหลายบ่ทางไงนี่
สี่สิบ
โอ้สี่สิบ
สี่สิบห้าสิบฮอดสองทุ่ม
ครับ
เอามันสิพ่ออยู่บ่ล่ะ
อ่า บ่พ่อเอามาใหม่
เออบ่บ่บ่
ไม่บ่พ่อบ่พ่อ
อ่ะถ้าเกิด
รอ
บ่พ่อ
เอฟ ซี เนาะที่อยู่ในช่องเสียบอยหมูสด
อ่า
ค่ะ
ครับ
อยากอ่า
คนห้าสิบคนไหน
สนับสนุนเสียบอยหมูสดอยากอุดหนุนเนื้อหมู
บ่พอได้นี่
ครับ
เดี๋ยวผมเอามาส่งให้
นะ
ได้ค่ะ
ถึงสองทุ่มเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ก็
อ่าตอนนี้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดี
เนี่ยเป็นข่าวดีนะครับในการจะฉลองครั้งเดียว
ถึงสองทุ่มเลยแต่ผมจะมาส่ง ให้เลยอ่ะ
รถปูนก็มาแล้วนะครับ รถปูนมาแล้ว เดี๋ยวมาได้ไล่กันนะครับ เดี๋ยวมาได้ไล่กันเลยก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
รถโอ้รถครับโอเคโอเคโอเค